สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะวันนี้เราจะมา
The Moment Chill ค่ะ
Reaction
teaser ซึ่งชื่อเรื่องที่ทุกคนเห็นหน้าปกแมนสรวงเองค่ะ
เย้
ที่ทุกคนรอคอยคือเราอะมือฟังก่อนเรายังไม่ได้ดูพี่วูดดี้คุยกับพี่ไมค์กับพี่อาโป
เราต้องมาลำกันนะ อ๋อเหรอโอเค อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเราอะได้ยินการ short cut นิดนึงแล้วก็ยังไม่ได้เห็นภาพอะไรไปปั๊บไปปั๊บนะเราเห็นแต่หน้าปกก็คือในแมนสรวงจะมีคนตายคนหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ย
จ้ะ
จริงเหรอ
แค่นั้น <laughs> พี่มายมาแค่นั้นกูก็เลยแบบอ๋อกูได้ยินแค่นั้นก็โอเค
อ๋อ
ก็มีแค่นี้ที่เรารู้เรื่องว่าในแมนสรวงจะเกิดอะไรขึ้นก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะให้อะไรมาอีกใน
อือฮะ
teaser ที่เรากำลังจะดูใน 48 วินาทีนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นไปค่ะคุณเจน
ไป อุ้ย
โปโป ทำไมดูมีจีน อ๋อ แล้วก็แบบภาษาหลายวัฒนธรรม
สวย อุ้ยสวยจัง
ถ้าจำไม่ผิด ทำไมคิดถึงจีนคิดถึงไอ้นั่นเลยวะ
แม้นเมืองฟ้าสง่า อุ้ย สวงสวรรค์ไกล อุ้ยน่ารักจัง
แค่นี้เหรอ กู48 วิ
แรงมากนะ
แต่ก็
แกแรงมากนะ แกแรงมากนะ
ดีมั้ง
เดี๋ยวมันมีอีกหรือเปล่าอีกวิเดียวเผื่อมัน
ไม่มีแล้ว
มึงคือแบบ
อีกวิเดียวมันจะมาออกอะไรเล่า
ก็เผื่อมันปุ้งอย่างเงี้ยแล้วก็ไป
แต่ ก็ลืมพูดไปว่าอีกคำพูดหนึ่งของพี่มายบอกว่าจะมีหลายวัฒนธรรมอยู่ในนะเรื่องนี้จะไม่ใช่แค่ไทยอะไรเงี้ยจะมีจีนมีอินเดียมีจำประเทศชื่อไม่ได้ละอะไรเงี้ยก็คือพี่มายใบ้มันหนึ่งแล้วก็มีคนตายก็มีแค่นี้แล้วพอเราดูอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
กลิ่นอายความเป็น ที่เราดูปรมาจารย์ไปอ่ะมันก็คือมีความไม่รู้สิมันมีบางช่วงที่เรารู้สึก
อืม ปรมาจารย์คือซีรีส์จีน
ใช่ซีรีส์จีนมันมีช่วงนึงที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันดูมันจะมีสัญลักษณ์ที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะได้กลิ่นอายนั้นหนึ่งแหละก็คือจีนแล้วก็มีแบบอะไรบางอย่างที่เราเข้าใจพี่มายแล้วที่มันผสมผสานที่ไม่ใช่แบบแค่ไทยอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มันละมุนน่ะคือไม่รู้ว่าคือแบบออกมา
อ่า อืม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 
teaser คือไม่รู้อะไรเลยมันก็รู้อะไรนิดนึงแต่มันก็คือแบบรู้อะไรนิดนึงก็คือรู้วัฒนธรรมเข้าใจปะ
รู้อะไรวะอ๋อโอเคโอเค
แล้วเข้าใจปะรู้วัฒนธรรมแต่ว่าไม่ได้รู้ว่าใครจะทำอะไร1
อ่าอ่าอ่า อ่า
2 3 4อันเนี้ยที่ไม่รู้
อ่าใช่ใช่ก็คือจากที่พี่จีเกริ่นมาว่าไปแอบฟัง short cut นิดนึงว่าเขาบอกว่าจะมีคนตายในเรื่องใช่ปะกูก็แบบคนตายในเรื่องคือมันก็เป็นเรื่องที่เราควรจะรู้แต่หนึ่งคือกูอยากรู้เนื้อเรื่องมากกว่าว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่วิดีโอมันให้มาแค่48วิเราก็แบบเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเจอแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ เอ๊ะแบบดูแล้วก็เอ๊ะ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 ว่าคือยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่พี่จีบอกว่าเขาเคยให้พูดในสัมภาษณ์แล้วว่า
แล้ว
มันมีการรวมของหลายๆวัฒนธรรมอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องดูว่าหนึ่งเกี่ยวอะไรกับแมวไหม ใช่ อันนี้คือที่กูจับได้คือแมวแมวคือเหมือนเป็นเมนหลักหรือว่าจริงๆแค่การเล่นกับแมวเนี่ยมันคือ
แมว คือทาสแมวละหนึ่ง
ไม่มันคือการที่เราได้ซึมซับว่าคนที่พี่ไมค์เล่นเนี่ยเป็นคนที่รักสัตว์ ถูกป่ะแล้วภาพมันตัดไปอีกนิดนึงก็คือเป็นหน้าของอาโป
แต่กูชอบ
และอาโปก็เป็นแบบทรงแมวเหมือนกัน
คือ หรืออาโปจะปลอมตัวเป็นแมว
เออ
มกรนเกา
กับชาติมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยมาเกิลอะไรอย่างเงี้ย
คือคิดถึง มกรนเกาแล้วหนึ่งก็คือกูอ่ะ
เออ ก็นั่นแหละแต่ว่า
เรารู้สึกว่าแมวอ่ะมันมีอีกอันนึงก็คือเราไม่ค่อยเห็นสรรพสัตว์อ่ะอยู่ในแบบเวลาเราดูบางระจันหรือเราดู
เออเออ ไม่สัตว์ตัวเล็กๆนะที่ไม่ใช่ตัวใหญ่ๆนะแบบควายวัวเราเห็นเออ
เรื่องแบบเก่าๆ สัตว์ตัวเล็ก เราเห็นแต่ว่าแมวอ่ะ
หมาแมว
ไม่เคยปรากฏอยู่ในแบบเข้าใจว่าเรื่องที่มันเป็นอะไรที่
เออ เออเออเรื่องที่มันย้อนยุค
ย้อนยุค
อ่า
เช่นถ้าเรารู้ง่ายๆก็คือหมอหลวงอย่างเงี้ยก็ยังไม่ค่อยเห็นหรือมีอันเนี้ยไม่แน่ใจนะเขายังไม่ได้ดูแต่ว่าก็ไม่ค่อยแบบมีใครไปโฟกัสเรื่องแบบสัตว์ตัวเล็กๆมากมายนักมึงเข้าใจป่ะเวลาย้อนกลับไปหรือเช่นเรานึกถึงเรื่องบุพเพสันนิวาสอย่างเงี้ย
เออเออเออ ยัง เออเออ เออใช่เข้าใจเข้าใจ เออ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 ใช่ใช่
เราเคยเห็นกาลเกตอุ้มแมวมาให้พี่หมื่นไหมก็ไม่มีอะไรเงี้ยน่าสนใจอยู่ที่ประเด็นแมวอ่ะประเด็นแมวกูสนใจประเด็นแมวประเด็นใช่ประเด็นแมวอ่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ มึงสนใจ คือกลัวสนใจแค่ว่าเอ้ยหรือว่าเขาแบบว่าแปลงร่างจากแมวเป็นคนจากคนเป็นแมวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
คน แต่กู
เอาเรื่องโขนเอาเรื่องการร่ายรำเข้ามาเพราะว่าเห็นป้าน้องอาโปแบบอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่ท้ายกูสนใจอะไรกูสนใจแมว
เฮ้ยกูเรียกเขาน้องอาโป ใช่แล้วคือกูแบบเอ๊ะเออก็ได้ก็ได้มันเป็นความสนใจของแต่ละคน
คือ เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยเห็นสัตว์ตัวเล็กๆที่จะโผล่ในแบบความที่ย้อนยุคไปอะไรอย่างเงี้ยต้มยำกุ้งมันก็แบบสัตว์ใหญ่ทุกคนก็แบบให่ญ่กันอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ อ่าเข้าใจ แต ถ้านอกเหนือจากเรื่องสัตว์ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือว่าจะเป็นคนที่ทาตัวแบบเป็นทั้งสีอะ
อืม อ๋อ ใช่แล้วก็เป็นเต้นรำอะไรเงี้ย
แล้วก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยไอวัฒนธรรมเนี้ยการเต้นแบบเนี้ยมันคือของสัญชาติใด
เออ
หรือว่าในยุคนั้นเนี่ยคือตอนเนี้ยฉันก็อาจจะไม่ได้ฟังที่พี่วูดดี้เล่านะฉันก็เลยไม่รู้ว่า
เออ บทสัมภาษณ์
ที่อ่ะบทสัมภาษณ์ของพี่วูดดี้ที่สัมภาษณ์ไมค์กับอาโปอะคือตอนนี้ฉันยังไม่รู้ว่าแมนสวงเนี่ยคือมันย้อนไปในรัชกาลที่เท่าไหร่หรือว่ามันแค่แบบ
วันที่เท่าไหร่ มันแค่จินตนาการ
ปู หรือว่ามันเป็นแค่ในจินตนาการของใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนแต่เรารู้สึกว่าเหมือนพี่ปอนะบอกแล้วแล้วเราก็ลืมเหมือนกันเนาะ
เออเออใช่เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่ง
เหมือนพี่ปอก็ดูแล้วดูอีกที
นั่นแหละแต่ว่าฉันน่ะที่ฉันรอดูคือพี่ปอนน่ะเขาเคยพูด ในสัมภาษณ์หนึ่งที่เขาบอกว่าเขาว่าทุ่มทุนสร้างฉากขึ้นมาฉันเลยรอดูแล้วฉันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะหมายถึงว่าฉากที่เขาเอามาให้เราดูเรารู้สึกเฮ้ยมันสมจริงมันคุ้มค่าที่จะรอดูจริงๆแล้วก็รอดูว่าเมื่อไหร่พี่ปอนจะปล่อย
อ่า เออ เออ
teaser เต็มๆมา
เต็มใจ
ที่ไม่ใช่48วินะคะที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม้แต่จะตามหาว่าใครตายก็ไม่รู้เพราะตอนนี้รู้แค่ไมอาโป
เออ เออก็รู้ แล้วรู้แค่แมว
ใช่แค่นี้3อย่างก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูอีกทีนึงเนาะว่าวันฉายวันไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
เขาเรียกอะไรนะ teaser ตัวเต็มจะมาเมื่อไหร่แล้วเราจะได้รู้เนื้อเรื่องไหมว่าเอ๊ะเราจะสามารถสืบเสาะได้ไหมจาก teaser ว่าใครจะตาย
อะไรเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย อะไรเออ เอออะไรอย่างเงี้
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ยแต่ว่ามันก็ ละมุนอะดูภาพละมุนมากใช่
เออเออเออใช่แต่ภาพใช่แต่ภาพเราก็ต้องไปเจอพี่ปอนอยู่แล้วการเล่นแสงเล่นสีของพี่ปอนไม่ธรรมดา
เออ ใช่ก็ ทุกคนนะคะไปติดตามได้ในแมนสรวงก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe เป็นกำลังใจให้เมนชิลมีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างแล้วจะแปะลิงก์นะคะของแมนสรวงไว้ด้านบนด้านล่างแล้วก็ถ่ายคลิปสำหรับวันนี้แมนชิลไปก่อนแล้วบ๊ายบาย